แต่ราคา ตัวสู้โลงยำลูกเพิ่นเนาะ
แม่บ่ที่ระเบิดผมต่อแล้ว
โอ้ มันมีผลยังอยู่บ่
จักแล้วมันก็เขาพยายามเฮาสิซื้อเฮาที่มัน
เขามีแนวตีเนาะ
ครับมันมีแนวตีก็เลย
เพิ่นว่าแม่
ก็มีความเว้านะ
แม่นอยู่ แม่มัน แม่เพิ่นเคยผ่านสนามรบถือสะเก็ดระเบิดมาดิ แต่ลูกมันก็ 20,000 กว่า โอ้งามคักลูกมัน ว่าจังไดลูกมันกล้าสู้เพิ่นอยู่บ่ 20,000 กว่า น้องหมื่น <laughs> หมื่นหนึ่งจะได้ห้องแม่ลูก 30,000 กว่ามันฆ่ากันอยู่ มันฆ่ากันแม่
แม่กระท้อง 6 เดือน
แม่กระท้อง งัวเลี้ยงพี่น้องเลี้ยงมันอ้วนเป็นงัวเนื้อ เท่าไดก็ราคาเพิ่น
บ่แพงได้ 37,000 เท่านั้นได้แม่ลูก
37,000 แม่ลูก
แม่นต่อได้อีก
37,000 นี่ก็เพิ่นสิฮ้อง 37,000 แม่มันม่านเด้พี่น้อง
แม่ 8 เดือนแล้ว
นั่น 8 เดือน มันก็ซ้ำสามตัว
ครับ ซื้อสองได้สาม
แต่ลูกมันจักบาทอันนี้แต่ลูกมัน
แต่ลูกมัน 16,500 ครับ
ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งเลี้ยงมันได้สองหน้าเนาะ อ้าว ก็เพิ่นสิฮ้องประมาณนี้ก็แม่มันม่าน 8 เดือนอ้าวสำหรับผู้ที่เอาไปเลี้ยง 30,000 เท่าใดก่อน
37,000
37,000 สีมันก็ได้แต่ว่ามันหักเตี้ยจังหน่อยเม็ด 20แม่เพิ่น
งัวความเลี้ยงดีเลี้ยงง่าย เคียนโตดี
สายเลี้ยงสายเลี้ยง
เครื่องลำ
ผู้ได้มัก มันได้สามตัวเพิ่นก็เลยฮ้องราคานี่ราคาฮ้อง
แม่ ลูกสองในท้อง
แม่ ลูกสองในท้องงัวสดพร้อมเบอร์โทรไปนำเบอร์ใดเบอร์โทร เอา 088 131 2844ผู้ได้มัก อ้วนดีขนาดงัวเรา
งัวปลาคุณ
ปลาวันคือวนดีแถงงัวโคมเนี่ยเป็นจังไดเป็นตาซื้อบ่เนี่ยวันเป็นตาซื้อบ่
เอาหา1500ไงแม่น
แม่มาให้เพิ่นแต่แม่นี่50 500แม่กับลูกจักบาท
แม่กับลูก
15,000
ลูกมัน 7,000 แม่ 8,000
ให้แต่แม่มันซื้อ 5,000
จอนของคนมา
เอาที่ไหนบ่เงินแม่ก็ขายอยู่เลย เอาแต่ลูกขาย
ขายละแปด
บ่ได้กินยามานี่
ขายละแปด
ขายละแปดหัวแยกกันสั่นตัวเนาะแยกก็ไปลูกมันสิไปขายจังไดเนาะคันขายอันนี้ ขายแม่มัน 5,000 ลูกมันไปขาย 10,000 มันสิฮู้ขายได้เนาะ
ขายบ่ได้
ขายบ่ได้ แบ่งครึ่งกันยังขายได้เนาะ ตัวละ 7,500 กันยังขาย
เออ
7 2 14 15
เขาให้ 15,000 โอ้ 14,000 อยู่เด้
เขาให้ 14,000 นั่นได้เจ็ดตัวละ 7,000 อยู่ ลูกมันใหญ่เด้พี่น้อง ลูกมันก็เป็นตาเลี้ยงมีบือมีเรื่องนั่น ใครจะได้งัวไปเลี้ยงเป็นตาเบิงของเราอยู่ได้นี่แม่เพิ่นเม็ด 20ลูกก็สิเม็ดหนึงนี่ละ เขาให้ตัวละ 7,000 7 2 14 อยากได้เลื่อนเลย 4,000 เนี่ยจังหน่อยบ่
ครับ
อ้าว อยากได้เลย 14,000 จังหน่อยแน่คือมินนะ 15,000 ก็ 14,000
การต่อลงมาหลายมันสวยล่ะ
เอาเบอร์โทรไปเบิ่งดูหามีผู้อยากได้นางบาท มีอยู่บ่เบอร์โทร
เป็นไงบ่
คิดว่าเป็น
โทรศัพท์นี่
โอ้อ้าวบ่เป็นหยังซั่นน่ะ
นี่งูเต็ม
มันเป็นหยังก็ใหญ่หลายมันเป็นหยังก็ตัวใหญ่หลายกันมันขายยากบ่
โอ้ยตัวใหญ่ขายถูกนี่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 แม่ลูกลูกแรกหัวโลนนี่
เม็ด 50 ได้เม็ด50
ก็ให้ถึงแล้ว
ลูกชาย
ลูกแรก
ลูกชายลูกแรก
ลูกชายจะมันลูกบักอย่างล่ะก็สมมีใบอยู่รถบ่ได้มา
ว่าจังไหนราคาเพิ่น
ราคาหมองที่ขายด่าน
ฮะ
18,000
18,000
แมน 18,000
แม่เพิ่นผ่านสนามรบมาเรียบร้อย
แมนสมแล้วเรียบร้อยมีใบมีหลอด
หาย หมดแล้ว
อาทีอันเนี้ย
ดับปีนี่หายแล้ว
แมนหาย 100% แต่สมัยเขาฮีตกันหมุน
แม่ผสมไปแล้ว
แมน บางนี่ก็มีใบ มีพอไว้ไงใบอยู่รถบ่ได้มา
อ้าว เอามาทางพี่มันอยากย้อนแสงหามันเหลื่อมๆอยากย้อนแสงเอาขึ้นไปทางนั้นเบิ่ง
18,000
พี่น้องเบิ่ง 18,000 แล้ววะ สูงใหญ่สูงใหญ่เพื่อเรื่องได้ลูก
150
อนาคต สมได้ยักรอบแล้วผ่านรอบยักรอบแล้ว
ค่าได้3 รอบ
ห่วย
แม่เนี่ย
ติดแล้วล่ะเนาะ
3 รอบแล้ว2 เดือนตัว3 รอบ
ติดแล้วล่ะเนาะ
แม่น
เบอร์โทรไปเบิ่ง
เบอร์โทร 097 209 0478
พิกัดอยู่ทางไหนนี่
เบอร์เดชอุดม
เบิ่งต่อเนื่องกันเพิ่นมาลูกงามๆ อันนี้ไทยใหญ่ไทยใหญ่ไทยใหญ่ ลูกคักแท้ตัวนี้ก็ได้ ตัวผู้ตัวแม่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่แล้วค่ะ
ราคาใด
32,000
32,000ลูกมันงาม อยู่น้ำลูกมันล่ะอย่าส้นกันดีล่ะลูกล่ะ
ลูกพริกแดงนี่
ลูกพริกแดงเห็นปะ แดงจนเขียบ ได้จักเดือนแล้วลูกเพิ่น
ลูกเขาก็ได้3 เดือนกว่า
โอ้มีแต่พูดแย่งลูกมันบาด
4 เดือนเลย
ลูกมันงานเราได้ห้องใส่ 30,000 พี่น้องเอาห้องไว้ดอก แม่เพิ่นก็เม็ด30กว่า
แม่มัน
30,000 เท่าไหร่
32,000ห้อง
32,000 ห้องเอา
ลูกมันนี่มันให้คอยประจำอยู่ได้ 20,000
เขาให้ 20,000 ล่ะ
20,000 กว่าอยู่คอยว่า
อ๋อ ต่อแม่พี่น้อง 32,000 แต่ราคา ตัวสู้ลงย้ำลูกเพิ่นเนาะ
ลูกแม่ได้เลย
แม่บ่ที่ระเบิดผมต่อแล้ว
โอ้ มันมีผลยังอยู่บ่
จักแล้วมันถึงเขาย่างมันซื้อเฮาที่มัน
เขามีแนวตีเนาะ
ครับมันมีแนวตีก็เลย
เพิ่นว่าแม่มัน
มีความเว้านะ
แม่นอยู่ แม่มัน
ไปน้ำแม่มัน
แม่เพิ่นเคยผ่านสนามรบถือสะเก็ดระเบิดมาดิ
แม่
แต่ลูกมันก็ 20,000 กว่าอู้งามครับลูกมัน
หามันอันนี้
ว่าจังไรลูกมันกล้าสู้เพิ่นอยู่บ่ 20,000 กว่า น้องหมื่น <laughs> หมื่นหนึ่งจะได้ห้องแม่ลูก30,000กว่าพุ่น
มันกูเอาหน่อยๆนี่มันหยังเรา
เอาเบอร์โทรไว้เบอร์โทรไว้หาเพิ่นมากนำ
080 แดงดิ 440 7308
อยู่ทางไหนงวดนี่
ตะการตะการ
การพืชผล เขาจะได้แต่ลูกมันก็ต่อเบิ่ง
บ่ขายลูกขายไปนำกัน
อ้าวขายไปนำกัน 32,000ได้หยัง
แต่ลักหมื่นมันว่า
ได้หลักหมื่น
มันบ่ไต่บ่ได้นี่แหละ
งวดได้หลักหมื่น มันก็ยังสดอยู่เด้เนาะหนามันเนาะ
ผมครับผม
หนายังสดอยู่ เอ้า ต่อเบิ่ง มื้อนี้เขาน้อยลงมาอีก
ครับผมครับผม
เขาน้อยลงมาอีกมื้อนี้ ตามราคาเงินคน
ครับผม
เงินคนบ่หลายก็เอาน้อยลงมา
แม่นครับ
ได้ละ
ตัวนี้ 14,000 ครับ
14,000
14,500
14,500ตัวนั้นเท่าไหร่ก่อน
14,500
ตัวนี้ 4,000 ว่าหน่อย
แดงครับตัว
ว่าหน่อยว่าเลี้ยง
หน้าขาใหญ่
เม็ด20กว่าๆแต่ละตัวเกือบ30
เครื่องดำเบิดทุกตัว
เครื่องดำหมดทุกตัวประกันให้
ประกัน
ซุ้มใหญ่ขึ้นมาเน่ได้บ่เนี่ยซุ้มใหญ่ขึ้นมาเน่ได้บ่นี่
ซุ้มใหญ่ 19,000 17,000 บ่
17,000 ก็ 19,000
ยังไงนี่ 19,000 บ่นี่
17,000 ใหญ่ๆนี่
ซีนบ่แดงพอเขา
ไปเบิ่งดากมันแม่น
ไปเบิ่งดากมันเนี่ย
อ้าว
ไทยนาไทยดาก
เอาไปถ่ายดากไม่เห็นได้ไป
ไปต่อไทยนาไทย
ถ่ายมันเนี่ย
ไทยนาไทยดาก คมนี่ขายตามไทย
ขายตามดาก
โอ้ นาปื๊ดคือเราว่าอ้าว แต่ว่าก็บ่ถึง 20,000 คือเก่า
บ่ถึงคือเก่า
คนต้นนั้นกับพี่น้องอ้าว
ต่อจังได๋ก็บ่ถึง 20,000
มักน้อยๆกับสมนั่นมักใหญ่ขึ้นมาแน่กับชุดนี้อ้าวเบิ่งท้ายเบิ่งดากมันเพิ่นว่าอ้าวให้พี่น้องเบิ่งนำนี่ เอาเบอร์โทรไว้เบอร์โทรไว้
093 ครับ 539 4506
อ้าวบ่ได้มักติดต่อเพิ่นมาเลยแม่สาวเจ้านี่เพิ่นเอาแต่แม่สาวมาขายคัดงามๆเลยล่ะ มันบ่หมาโอ้เขามาขายกันทั้งบอกล่ะ หมื่นเท่าใดแม่กับลูก
15,000 ปะ ของหอยแพทย์เพิ่นดอกเพิ่นฝากไว้
โอ้ โอ้เขามันเป็นสีขาวได้หลายกว่านี้เลยเนาะแม่นบ่
แม่ลูก
จะเบิ่งอยู่
เพิ่นว่าหมองเอาเงินนั่น 4,000 ขายเลยเพิ่นว่า
มันก็บ่ขี้หลายเด้ล่ะ
เนาะ
ลูกมันก็งามพุ่น
ลูกมันโตงามโตเลิกดีเลย
ต้องเรียกดอกอีหล่ะ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงพี่น้อง 14,000 จักลูกเลยเหรอ
ลูกแรกนี่ครับ ลูกแรก
เบอร์เรื่องมี
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ว่า นายเป็นลูกแรก
หาเพิ่นหามีผู้อยากได้ 14,000 ขายเพิ่นว่าหามีผู้อยากได้เอาเบอร์โทรไว้นำติดต่อทางนี้ล่ะ
93 185 4698
ไทยใหญ่ตัวนี้
ครับ
เอาใส่เล่ใส่เล่พี่น้องเบิ่งของเสี่ยบอยใส่ละลูกเพิ่นไม่ใส่ละ ตัวนี้ลูกเขาทาอยู่ หมื่นเท่าไหร่ทั้งแม่ทั้งลูก
18,900
ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียโอ้ลูกตัวเมีย
ลูกแม่
ลูกแม่ ใครจะได้ใส่เลี้ยงใส่เล่ ราคาห้องไว้
18,900
8,900 บาท โอ้ได้มักโอ้ลูกมันได้ขนาดเลย โอ้ได้มักติดต่อเลยติดต่อเสี่ยบอยเลย
090 ครับ 2345329 ครับงออยู่ตะการพืชผลครับ
ห้องไว้เด้อพี่น้องนี่ต่อเอา
ของต้น 46,000
บ่ใหญ่บ่ได้ขายคือว่าล่ะช่วงหลังๆจักมันเป็นหยังว่าแม่ใหญ่ๆบ่ค่อยได้ขาย อันนี้เพิ่นเนื้อกระเทือนสองเท่าเด้ตัวนี้
ตัวนี้ 23,000 ตัวนี้ 24,000 46,000 คู่นี้
เออ
แต่ว่าเขาบ่ซื้อ
ม่านบ่
ก็บ่ฮู้เด้อตัวนี้บ่รับประกัน
ซื้อเขามาที่เนื้อกับบ่เนื้อเพราะกระเทือนเลยบ่ได้ขายจ่อยพี่น้อง เอา 20,000 กว่าๆให้พี่น้องอย่าไปขายเพิ่นห้องไว้นี่ต่อเอานี่แม่นี่แฮงใหญ่ พุ่นไม่40 กว่าๆพุ่น 24,000 แล้ววะ
24,500 ตัวนี้
หักว่าเขาหักว่าเขาในจังหน่อย
16,500
อันนั้นเดี๋ยวบักเทิกยังคือบ่ได้ขาย
บ่แม่นครับบ่แม่น
บ่
แม่นเลย
เออ 20,000 กว่าๆบ่โทรไว้
096 831 9846 สรุปพ่อยมันต้องหู
สรุปบ่หมาน
สรุปบ่หมาน สรุปมันหมานเนี่ยเต้
มันมาแล้ว
บ่สวย
เจ้าเดียวมานี่แหละเดี๋ยวมัน
หมดแล้วขึ้นเมื่อเอากลับไป
แต่ลูกมันจักบาทแม่นี่บ่ถามแม่มันเด้ อีถามลูกมันบัดนี้
แม่ลูกนี่สิเอา 6,500
16,500 แต่ลูกมันเท่าใด 6,000
มัน 8,000 พุ่นเด้
ไปขาย 6,000 แม่เลย 10,000 ไปขายให้ไปนอก โอ้ยลูกมันพี่น้อง
ตัวละ
หนาปึ๊ดเลย ตัวละ 8,000
ตัวละ 8,000
เอาง่ายๆโลด
ง่ายๆโลด ใช่กลาง
บ่อยากเว้าดอกนำแม่มัน อยากเว้าแต่นำลูกมัน บ่ได้มัก 8,000 ติดเลย ตัวเมียหนาปึ๊ด แบบงาม ของทีมงานเสี่ยบอย ทีมงานเสี่ยบอยเบอร์โทรเมื่อกี้นี่ล่ะ ใส่ละยังใส่อีก
นี่ห้องกับกลาง บ่นี่ดอก
งัวขี้ลาย งัวขี้ลายมาพูน งัวงามกว่านี้ก็บ่เอามา บ่มีดอกงัวงามนั่น
นี่ 22,000 นี่
บังบ่ บ่ บ่มากกว่านี้ 22,000
แม่น
อันนี้บ่ฮอดสอง
แม่นี่ 12,500
12,500 แม่ฮ้าง
ฮ้าง
ฮ้างอีหลีตัวนี้
ฮ้าง ฮ้างลูกสาม
ฮ้างอีหลีแล้วคันนี้ อันนี้ผัดไข่อยู่สูงไง เออ
ดีราคาเนื้อโลดนี่ เอาพ่อใหญ่ดิ 20,000 น้อยๆ นี่
ฟังกันบ่เอาเลยเหรอ
เออ ของเสี่ยบอยนั่นน่ะ
ทีมงานเสี่ยบอย มักลูกมันตัวนี้
โทรมาเลย
จัก 5-6 พันของเป็นตาซื้อ จัก 6,000 ของเป็นตาซื้อ เสี่ยนายบ่ถืกแบบเขาอีกแล้วบ่มื้อนี้
ครับ ครับ บ่ถืกแบบเพิ่นอีก
ห่วย ยังเก็บมาบ่ถืกแบบอยู่
เสร็จเพิ่นอีกแล้ว
เสร็จเพิ่นอีกล่ะ
ครับ ครับ
นั่น เสี่ยบอยเบิ่งแหละ จักหน่อยเขาก็เมี้ยนให้ ต้นละหมื่นกว่าๆ บักมาเพียมาหลายปานใด บักมาเพียมานี่
โอ้ มาเพียเพิ่นสิขาย 12,000 ครับนั่น
มาเพียมาเรียบร้อย
10,000 อยู่นั่น
เจ๊จอยนั่นก็คือกัน
สองแล้วไม่หยัง
เอ้า ของเสี่ยนายมาบ่ถืกแบบเขาอีกละมื้อนี้ ห้อยเล่เขาจักบาท
ฮะ ห้อยเล่ตัวละ 12,500 ครับ
เออ เอ้า นี่มัน
ไหนล่ะ เอื้อยไปไหนล่ะ 45 ห่วย เอา 5,500 ไป มันเหลือหลายตัวได้
เออ เดี๋ยวเอาตัวมันงามไปเลย ตัวอื่นมันสิได้ขายเนาะ
สิเบิดเปล่าไปเอา
จอบเบิ่งฝั่งตลาดควายจักบาทก่อน ใส่ละคือบ่เอานำเพิ่นละเงินนั่น
บ่กล้าเอาดอก
ห่วย
จนยอมสิขาดทุนแล้วก็ยังสิขาดอีกอยู่
อ๋อ ห่วย กระเทินนี่ขาดแล้วขาด กระเทินสิขาดแล้วก็ขาดไปแล้ว มันหยังล่ะขาดทุนนั่น
ขาด ขาดได้บ่เห็นข่อยเลย
ห่วย เออ เพิ่นขา
ไปเบิด เบิด เบิด
เพิ่นขอค่าน้ำมันรถ 200 เพิ่นว่า
ข่อยขอค่าน้ำใจใส่กันโลด มันลุบจังได๋ก็ลุบอยู่แล้วล่ะ
ไปจูงไปหาเพิ่นใหม่ ไผสิได้ไผ นั่น ตลาดควายก็คึกคักอยู่เด้พี่น้อง 7 โมงกว่าๆ แปลนไปหลายล่ะ คึกคักทั้งสองฝั่งพี่น้อง ทั้งตลาดงัวตลาดควาย ไฮไลท์มันก็อยู่ทางในห้างเวียดเพิ่นซื้อ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางฝั่งทางควายเนื้อ มันสิเป็นจังใดมื้อนี้ มื้อนี้มันเป็นหยังยังบ่ได้ขายให้เวียดรุ่นนี้ เขาบ่ให้บ่
ขาย 28,000
28,000 อยากสิเอา 30,000
32,000
32,000
มีแต่เบอร์โทรที่ผมมีกดมา
โอ้ หนาอ้วนปึก
ห้วยเขาจื้อบนนั่นน่ะ
เออ สะพอเราห้องฮอด 30,000 ดอก มันก็หนา มันก็ใหญ่ คืองามเนี่ยเขามัน
31,000 เปิด
31,000 เวียดให้จักบาท ฮะ
เวียดมันให้ 6,000 กว่า
26,000
เลยบ่ได้ขายมัน
บ่ได้ขาย มันเป็นเนื้อแล้วควายนี่ โอ้ สั้นขนาดนี้พี่น้อง กล้องก็จะเป็นยังไง 30,000 กว่า 26,000 เราอะ เอ้า งามอยู่เนาะ งามของเรา มาเบิ่งซุมเพิ่นขายแล้วมันเป็นจั่งใด บ่ได้เมี้ยนเขาบ่หัวหน้า
บ่ยอมเขาละพ่อ
นี่
ยอมอีหลี
ข้อตันๆ ใหญ่ๆ เฮาเท่าใดซุมื้อนี้ หลักใด
53,000 ครับ
มันก็เป็นราคาปานนั้นตัว หากซื้อมาหลายกว่านั้น
ผมซื้อ 60,000 แล้วครับ
เออ
ยอมขาดทุนแล้ว ช่วงนี้ยอมขาดทุน
เฮาซื้อมานำพี่น้อง เฮาซื้อมาก็ซื้อมาแพงแน่พี่น้อง งัวควายใหญ่มันบ่ค่อยมีหลายเด้นำบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ กว่ามันเนาะ เวียดเขาก็หากบ่คือเห็น
โอ้ย อย่าเว้าเรื่องคือเห็นก็พอ ขาเฮานะพ่อ ช่วงนี้เขาขา
บ่ ก็บ่มีหยัง คันมันเบิดแล้วก็เสียเฮาคือเก่ามันล่ะ ให้มันน้อยลงกว่านี้ก่อน
เฮาสิอดได้บ่ล่ะพ่อ
โอ้ย ก็เฮ็ดจั่งใดได้แล้วเนาะ เฮาก็ถ่าแล้วเนาะ เพราะว่าใหญ่ๆ มันเบิด มันก็เป็นของเฮาตัวต่อไป
เฮาก็ว่าจั่งซั่นล่ะ ผมเลี้ยงมาเดือนกว่านี่
โอ้ย อ้วนขนาดของแก เขาจื่อได้เป็นหยังมาตัวเก่า
ครับ
โอ้ เบิ่งซุม เบิ่งกันซุมสีสีเบิ่ง ได้ปานใดอันสีสีนี่คือคัก
64,000
ตัวนี้เด้บัดนี้
นำกันเบิด สองตัว สองตัวได้ครับ 64,000 หมดตัวเดียวได้ครับ 64,000 สองตัวได้ครับ
ตัวละ 2,000 ตัวนั้นที่มันบ่สมเหตุผล
แม่นบ่ ตัวนี้เขาได้ตัวนี้ใส่
ตัวนี้ก็ขายอยู่เด้ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มันก็ 30,000 แล้วเด้อล่ะเนาะ พูดถึงว่าเนาะ
30,000 อยู่แต่เขาให้ที่เรา
โอ้ ตัวนั้น ว้าที่โถ 64,000 สองตัว ตัวนั้นมันโพดแล้ว
มันจะมาบ่ใช่ จะเอาเขา บ่เขาบ่ได้ เขาให้กัน
เฉพาะเพิ่นว่าตัวนี้ เขาบ่ให้เพิ่น ตัวนั้นแบบใหญ่เลย
โอ้ย
เฮ้ย คักแฮง